สบายดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันมื้อนี้ก็ไถนาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ผมมาหว่านข้าวอยู่ทางนาบ้านโคกสูงนะครับ ซึ่งเมื่อประมาณ 3-4 วันที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้มาไถซ้ำฮ่องไว้นะครับ แล้วผมก็รอให้มันตากแดดสักประมาณ 3-4 มื้ออย่างที่ผมเรียนไปนะครับ มื้อนี้ก็ได้เวลาแล้วพี่น้อง ก็เลยเอาข้าวเอาหยังมาหว่านใส่นะครับ สำหรับการหว่านข้าวในมื้อนี้ก็ทางแม่บ้านนะครับก็มานำนะครับพี่น้อง แล้วก็พากันหว่านจนข้าวหมดนะครับ แล้วก็ให้เพิ่นกลับ เพราะว่าน้องอยู่ทางเฮือนก็ยังน้อยอยู่นะครับ มันก็เลยบ่มีไผดูแลนะครับ ก็เลยให้เพิ่นกลับก่อน ยังเหลือแต่ผมปั้นนะครับ ปั้นแล้วแล้วผมก็สิกลับนะครับ ในการมาหว่านข้าวนะครับ นาบ้านโคกสูง นาพ่อเฒ่านะครับ ก็เป็นว่ามื้อนี้ก็หว่านแล้วนะครับ 3 ไร่กว่าๆ นะครับ ก็ใช้เวลาเหิงโยนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันแดดนะครับ ต่อไปก็คงจะเป็นนาที่ผมเคยนำเสนอท่านผู้ชมตอนเกี่ยวข้าวเนาะ นาโคกนะครับ นาโคกก็นาประมาณ 10 ไร่นะครับ ตัวนั้น ต่อจากนี้ไปก็สิเป็นนาแปลงนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าฝนตกมาก็คือว่าเราได้เซาเมื่อยซะก่อนนะครับพี่น้อง แต่ช่วงนี้มันแดดพอดีนะครับพี่น้อง ผมก็เลยต้องฟ้าวหว่านนะครับ ก็ค่อยๆ เฮ็ดไปเนาะพี่น้องนะครับ อาชีพหลักของเฮานะครับ ปีละครั้งนะครับ รายได้ก็บ่หลายนะครับ ช่วงนี้มัน ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ อย่างที่ผมเคยเรียนไปคือราคาผลผลิตทางการเกษตรหรือว่าราคาข้าวนะครับ ไม่ดีนะครับพี่น้อง อย่างผมเนี่ยก็คือผมเรียนไปแล้วนะครับ คือบ่สามารถที่จะชำระหนี้สินได้นะครับ ชำระได้แต่เพียงดอกเบี้ยนะครับ ก็ยังดีนะครับที่ชำระได้ดอกเบี้ยนะครับ ก็เป็นว่ามื้อนี้นะครับ นาบ้านโคกสูงก็เรียบร้อยนะครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอกำลังแรงใจนะครับ ขอความเมตตากดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆ ไปนะครับ คลิปนี้ก็คงจะนำเรียนท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ อยู่ดีมีแฮงนะครับ มีความสุขความเจริญสุขสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ